เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV รายการที่ใช้คำว่านะครับเปลืองที่สุดในโลกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการรีวิวดาบ ของ ทันจิโร่นะครับแต่เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์สี่ห้านะครับไม่ใช่เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงก่อนอื่นเรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ นี่ครับเขาก็จะห่อมาให้แบบนี้เลยนะพวกพลาสติกอะไรอย่างนี้อ่านี่เพิ่งเปิดกล่องเลยนะครับเนี่ยอ่ะ ก็มาดูภายนอกกันก่อนนะครับก็จะ ทำมาประมาณนี้นะครับความเหมือนอันนี้ผมยังไม่ได้ดูเทียบในอนิเมะเลยนะว่ามันเหมือนแค่ไหนเพราะว่ามันเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์สี่ห้าก็เลยยังไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ อืมนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูใบดาบกันนี่ครับใบดาบอย่างที่ผมบอกว่ามันจะ ไม่เหมือน กันกับเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับมันจะใบเล็กกว่านะครับเออก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมนึกว่าไอ้ใบเหล็กของหนึ่งศูนย์สี่ห้าเนี่ยจะมีความกว้างของใบดาบเนี่ย เท่ากันกับหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับแต่พอซื้อมาแล้วลองเอามาเปิดดูโอ้ my god มันเล็กกว่านะครับซึ่งก็ไม่ตรงคอนเซปต์ของผมนะเพราะผมต้องการ ความเหมือน ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ มันสามารถฟันขวดน้ำได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถฟันจริงๆจังๆแบบพวกไม้ไผ่พวกอะไรแข็งๆได้นะครับเอ่อมันเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์สี่ห้าไอ้นี้ผมก็เข้าใจแหละแต่ว่า มันใบเล็กเนี่ย <laughs> ที่ไม่เข้าใจนะครับเออแล้วก็ไอ้ตรงปลายนะครับมันจะเป็นหักมุมคิสกิแบบนี้มันจะ ไม่สวยนะครับโอเคก็สำหรับเล่มนี้ผมก็ จะขายนะครับจะปล่อยจะปล่อยที่ จะปล่อยที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย ไม่รวมส่งนะครับโอเค ก็สำหรับใครที่สนใจเล่มนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้ทาง Facebook นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะยังไม่เล่าประวัติของเอ่อทันจิโร่นะเพราะว่าเดี๋ยวรอไอ้ ดาบของทันจิโร่ที่เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์น่ะมาก่อนแล้วผมค่อยทำการรีวิวนะครับโอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ยังมีอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมจะขายเดี๋ยวผมหยิบให้ดู เตรียมมาแล้วล่ะนี่ก็อยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ครับดาบเสาหลักไฟนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะ ก็ไอตัวเนี้ยผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยาก รู้ว่าเอ่อมันเป็นยังไง มันมีตำหนิตรงไหนก็สามารถไปดูในคลิปเก่าของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ